สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูส้มเช่นเคยนะคะ กับเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการ นะคะ วันนี้จะมา เฉลยข้อสอบก.พ.นะคะ ล่าสุดเลย ปีล่าสุดนะคะ ก็คือปี 64 นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ วันนี้จะเป็นในส่วนของ ไวยากรณ์เนาะ2ข้อใครทำ กันถูกบ้างเอ่ยเนาะใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นจังหวัดแล้วก็ทักทายครูส้มได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเลยเนาะ วันนี้ครูส้มก็มีคำคมมาฝากเนาะ หากมีความพยายามฟันฝ่าความลำบากอย่างไม่ย่อท้อจนกลายเป็นความเข้มแข็งสักวันหนึ่งจะตอบแทน เราด้วยคำว่าสำเร็จนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิว สวัสดีคุณนิวนะคะ คุณนิว ก็เข้ามาเป็นคนแรกเลยนะคะวันนี้ คุณนิวคาดว่าจะสอบปี 65 ใช่ไหมคะของปี 65 เนาะปีนี้ยังไม่สอบก็ทำข้อสอบไปก่อนนะคะทำข้อสอบไปก่อนลองสนาม สนามที่อยู่ข้างนอกเนาะมันดีกว่าสนามที่อยู่ข้างในอีกนะคะโอเคสวัสดีค่ะคุณณัฐวัฒน์ คุณณัฐวัฒน์นะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยข้อสอบกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้ก็เป็นวันทำงานของทุกๆคนนะคะ ข้อ 73 นะคะ หลายๆคนก็ได้คำตอบมาแล้วนะคะได้คำตอบมาแล้วWe are responsible for designing and keep the products โจทย์เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยได้ มีการรับผิดชอบในเรื่องของดีไซน์ก็คือการออกแบบและอะไรนะคะให้เติมคำศัพท์ตรงนี้นะคะให้เข้ากับบริบทนะคะออกแบบแล้วก็การตลาดนั่นเองนะคะ ทีนี้ ใครได้คำตอบแล้วเนาะก็ส่งคำตอบมาได้เลยนะคะ เทคนิคง่ายๆตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะข้อนี้ถือว่า เรียกว่าอะไรดีกินฟรีเลยก็ได้นะคะ <laughs> ข้อสอบบทจะง่ายก็ง่ายเนาะบทจะยากก็ยากไปเลยนะคะฉะนั้นเราต้องเก็บแต้มที่ง่ายที่สุดไว้ก่อนนะคะ เราก็สังเกตเห็นตัวนี้นะคะก็คือคำว่า design แล้วก็คำว่า and นะคะซึ่งคำเชื่อมตัวนี้ and นะคะความหมายของเขาเนี่ยจะเสมอกันจะเท่ากันนะคะจะเท่ากันเนาะ ฉะนั้นตัวนี้คำหน้าก็คือ designing ก็คือการออกแบบนั่นเองนะคะคำว่า marketing คือคำศัพท์ที่เขาให้มา ฉะนั้น marketing มันลงท้ายด้วย ing มันจะเสมอกันได้ก็ต่อเมื่อมันมี ing เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นั่นเองนะคะ โอเค ถูกต้องนะคะ ความหมายของเขาก็คือ พวกเราเนี่ยได้มีการรับผิดชอบในเรื่องของการออกแบบแล้วก็การตลาดของสินค้านั่นเองนะคะ ถูกเนาะ ข้อ B นะคะ ตอบข้อ B หลายๆคนก็ตอบข้อ B คุณณัฐวัฒน์คุณ บุ๋มเนาะ แล้วก็คุณนิวนะคะ ที่เห็นเนาะ ถูกต้องค่ะ ได้ไป1แต้ม2คะแนน ต่อไปข้อ 74 นะคะ ข้อ 74 74 He refused kids the press ตัวนี้แปลว่าสื่อมวลชนนะคะ เขา refuse ก็คือปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธ ปฏิเสธอะไร answer answer ตัวนี้ก็คือที่เขาให้มานะคะ answer ซึ่งมี answer ธรรมดาเนาะ แล้วก็มี ed แล้วก็มี to แล้วก็มี ing นะคะ ถ้าเราเห็นคำศัพท์แบบนี้นะคะ เป็น verb มาแบบนี้ แล้วให้ verb มาอีกนะคะ แสดงว่ามันมีอยู่2อย่างก็คือการใส่ to กับ ing หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ gerund กับ infinitive นะคะ gerund กับ infinitive ตัวที่เราจะตัดออกไปเลยก็คือ answer กับ answered นะคะ2ตัว ฉะนั้นเหลืออยู่2ตัวก็คือ to กับ ing ทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะเลือกตัวไหนให้ถูกที่สุดนั่นเองนะคะ เราก็สังเกตดูง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นวิธีการจำเนาะ เป็นวิธีการจำก็คือ refuse คำนี้นะคะ จะตามด้วย infinitive to เดี๋ยวครูให้คำศัพท์อีกทีนะคะว่าตัว infinitive to เนี่ยจะใช้คำศัพท์คำไหนบ้าง แล้ว gerund เนี่ยจะใช้คำศัพท์คำไหนบ้างเนาะ ใครได้คำตอบมาแล้วนะคะ ก็ส่งคำตอบมาได้เลย ได้คำตอบแล้วส่งมาได้เลยเนาะ โอเค คุณณัฐวัฒน์ตอบข้อ C นะคะ คุณณัฐวัฒน์ ตอบข้อ C คุณนิวก็ตอบข้อ C คุณบุ๋มก็ตอบข้อ C นะคะ โอเค ข้อนี้นะคะ ตอบข้อ C นั่นเองนะคะ He refused to answer the press เดี๋ยวทีนี้ครูส้มจะให้รายละเอียดเนาะเกี่ยวกับการใช้ infinitive แล้วก็ gerund นะคะ เมื่อเราเห็น verb แบบนี้นะคะ เมื่อเราเห็น verb แบบนี้สองตัวเนาะ เราเดาได้เลยว่ามันใช้อยู่สองอย่างก็คือ gerund กับ infinitive นะคะ เราจะไม่เอา verb verb กับ verb เนี่ยมาอยู่ติดกันเลยนะคะ จะไม่เอา verb กับ verb มาติดกัน ฉะนั้นมีอยู่สองทางที่เราจะแก้ไขนะ มีสองทางที่เราจะแก้ไขก็คือเอา to มาใส่ นั่นก็คือ to infinitive นะคะ to infinitive ก็คือกริยาที่ไม่ผันนั่นเอง กริยาที่ไม่ผันคืออะไรนะคะ กริยาที่ไม่ผันคืออะไร อย่างเช่น verb to be เนาะ verb to be คืออะไรเนาะ เอาตรงไหนดี ข้างหลังนะคะ อย่างเช่นคำว่า is am are ใช่ไหม is am are ถ้าไม่ผันก็คืออะไรคะ ก็คือ be นั่นเองนะคะ ก็คือ infinitive ตัวนี้เรียกว่า infinitive ถ้าเป็น verb to have ก็จะมี have กับ has have กับ has เวลาจะใส่ infinitive ก็ต้องเป็น have นั่นเองเพียวๆนะคะ verb to do ก็มี do กับ does do กับ does จะใช้ do นะคะ แล้วถ้าเป็นกริยาคำอื่นล่ะสมมติคำว่า eat เนาะ คำว่า eat eat ที่แปลว่ากินนะคะ eat ที่แปลว่ากิน ถ้าเป็น eat แบบนี้นะคะ ถ้ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ให้มันเป็นเพียวๆไปเลย เป็น verb เพียวๆ ก็คือ eat นั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นประธานเอกพจน์นะคะ เป็น ประธานเอกพจน์ แต่เราไม่เติม s เราก็ใส่ eat เหมือนเดิมนะคะ eat ที่แปลว่ากินเนาะ โอเค อ่ะทีนี้มาดูว่า infinitive to เนี่ยมีตัวไหนบ้าง ถ้าเจอตัวนี้เราจะใส่ to ทันทีนะคะ เราจะใส่ to ทันทีอ่ะโครงสร้างของเขาก็คือประธานตามด้วย verb เหล่านี้นะคะครูจะเขียนให้เนาะ อันแรกก็คือคำว่า want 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 ที่แปลว่าต้องการนะคะ want แล้วก็ decide decide hope แปลว่าตัดสินใจเนาะ refuse ก็คือคำที่ออกข้อสอบไปนะคะคำที่ออกข้อสอบไป promise promise ตัวนี้ที่แปลว่าสัญญานะคะ seem ดูเหมือนว่า agree agree ask ask ที่แปลว่าถามนะคะ help ตัวใหญ่หน่อยเนาะ need พอไหมneed แล้วก็อะไรอีก need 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 ใส่ดีนะคะ need แล้วก็คำว่า learn เดี๋ยวเอาที่นึกออกก่อน <laughs> learn แล้วก็ expect ที่แปลว่าคาดหวังนะคะคำเหล่านี้นะคะจะตามด้วย to ถ้าเจอคำเหล่านี้มาใส่หลังประธานนะคะ ให้ใส่ to ตามด้วย verb infinitive ก็คือ verb เพียวๆ นั่นเองจะไม่ผันอะไรทั้งนั้นนะคะ โครงสร้างของเขา อย่างเช่นคำว่า อย่างเช่นนะ อย่างเช่น เอาคำว่า want เนาะ เอาคำว่า want I don't want I don't want มีขีดแบบนี้นะคะ สมมติลองให้ทำแบบฝึกหัดอีกตัวนะคะ I don't want ขีดแบบนี้ with him แล้วก็มีตัวเลือกมาให้นะคะ แล้วก็มีตัวเลือกมาให้ A dancing ing B to dance ลองตอบมานะ ลองส่งคำตอบมานะคะ I don't want dancing อ๋อลืมใส่ตัว n นะคะ ขออภัย I don't want dancing with him หรือว่า I don't want to dancing with him ลองส่งคำตอบมาเนาะ A หรือ B ข้อนี้นะคะ A หรือ B A หรือ B เห็นคำว่าอะไร เห็นคำว่า want นะคะ เพราะ want ต้องตามด้วย infinitive นะ infinitive ก็คือ ครูเห็นไหมเอ่ย A เดี๋ยวนะ น้องแอดตอบอะไรเอ่ย to dance B A ตัวนี้เห็นคำว่า want want ต้องตามด้วย infinitive to นั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะคะ I don't want to dance with him ฉันไม่ต้องการที่จะเต้นกับคุณนั่นเองอ่ะคำศัพท์เหล่านี้นะคะ ต้องตามด้วย infinitive to เยี่ยมมากค่ะ ตอบ B กันหลายคนเลยนะคะอ่ะต่อไป gerund เนาะ gerund gerund ก็คือคำกริยาที่มาใส่ ing นั่นเอง เจอ gerund เมื่อไหร่ก็คือ ing นะคะ แปลว่าการหรือความ แปลว่าการหรือความในภาษาไทยนะคะ มีตัวไหนบ้าง โครงสร้างของเขาก็คือประธานตามด้วย verb ที่ครูจะเขียนให้นะคะ ยกตัวอย่าง อาจจะมาไม่หมดเนาะ ตามด้วย ing มีคำว่าอะไรบ้างนั้นนะคะ คำแรกคำว่า admit admit เอาเรียงจากตัว A ก่อนเนาะ admit แปลว่าอนุญาตนะคะ advice advice ให้คำแนะนำเนาะ แล้วก็ appreciate appreciate ซาบซึ้งนะคะ avoid ก็คือหลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงคำว่าอะไร ตัว C complete complete แปลว่าสมบูรณ์นะคะ consider เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดให้ทำอีกตัวหนึ่งนะคะ consider consider แปลว่าพิจารณานะคะ consider แปลว่าพิจารณา delay delay เหมือนกับเครื่องบิน delay เนาะ delay ก็คือล่าช้านั่นเอง enjoy enjoy ก็สนุกสนานนะคะ like like li like ที่แปลว่าชอบนะคะ มีอะไรอีก suggest suggest ก็คือแปลว่าแนะนำนะคะ suggest แล้วก็ stop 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 เสร็จ finish finish miss อะไรอีก recommend recommend ที่แปลว่าแนะนำนะคะคำศัพท์เหล่านี้ก็คือตามด้วย gerund ประธานตามด้วยคำศัพท์ที่ให้มานี้ แล้วบวกด้วย verb ing นะคะ verb ing อย่างเช่น ประโยคนี้อย่างเช่นนะคะอย่างเช่นคำว่า ประโยคว่า we would เอาคำไหนดีเอา appreciate เนาะ appreciate เรารู้สึกซาบซึ้งเรา รู้สึกซาบซึ้ง we would appreciate แล้วก็ขีดนะคะ ขีด from you มีตัวเลือกให้นะคะมี A ก็คือ to hear B hearing เห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ เรารู้สึกซาบซึ้งจากคุณมากนะคะเรารู้สึกซาบซึ้งจากคุณมากนะคะ delay ครูเขียนผิดแล้วค่ะ ขออภัยนะ ครูขออภัยนะครูเขียนผิด delay บางทีสมองมันก็ไม่ไปกับมือนะ <laughs> delay ลองเลือกคำตอบมาเลยนะคะ we would appreciate from you เรา รู้สึกซาบซึ้งจากคุณมากนะคะ hearing นะ hearing to hear หรือ hearing นั่นเองนะคะถ้าเจอคำว่า appreciate เนี่ย ใส่คำว่าอะไรใส่คำว่าอะไร ส่งคำตอบมาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวครูรอคำตอบก่อนเนาะ <laughs> อยู่กันนานๆหน่อยวันนี้นะคะคิดถึงทุกคนรู้สึกว่าห่างหายไป 4-5 วันนานมากจน จะลืมแล้วนะคะ <laughs> ส่งคำตอบมาได้เลย Delay ต้องขออภัยนะคะ เวลาครูเขียนนี่ก็ ลืมอาจจะลืมตัวสะกดเหมือนกันนะ ใส่ตัว A นะคะ Delay ที่แปลว่า ล่าช้านะคะ ต้องขอบคุณทุกคนนะ ที่เตือนสตินะคะ <laughs> ผิดเป็นครู มีใครตอบมาบ้างเอ่ย คุณนิวตอบข้อ B นะคะ คุณนิวตอบข้อ B แล้วก็ คุณบุ๋มนะคะ ก็ตอบข้อ B คุณณัฐวัฒน์ก็ข้อ B น้องแอก็ข้อ B นะคะ โอเค ข้อนี้ก็คือตอบข้อ B นั่นเองนะคะ ก็คือ hearing นั่นเองนะคะ ถ้าเราจำคำศัพท์พวกนี้ได้นะคะคำศัพท์พวกนี้ได้เราก็จะตอบได้เลย อย่างในข้อสอบเนาะก็คือ confuse confuse ถ้าเราท่องมาเนาะตัวนี้มาตามด้วย to infinitive to ก็ตอบได้เลยได้คะแนนฟรีไปเลยนะคะ1แต้ม2คะแนนเนาะ โอเค วันนี้มาเฉลยอย่างละเอียดในเรื่องของ gerund แล้วก็ infinitive ไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการเนาะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ วันนี้ครูส้มต้องลาไปก่อนแล้วเนาะก่อนจะจากกันไปเนาะก็เจอกันอีกพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์นะคะ ก่อนจะจากกันไป ขอหัวใจหรือกด9ก็ได้ค่ะ <laughs> ขอหัวใจหรือกด9ก็ได้ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณนิว ขอบคุณคุณบุ๋ม น้องแอ้ คุณณัฐวัฒน์นะคะ แล้วก็คนที่ครูส้มไม่ได้เอ่ยนะคะ ถ้าเกิดไม่เจอมันไม่ขึ้นคอมเมนต์นะคะ ต้องขออภัย วันนี้ครูส้มต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ